แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อืม อืม สาวปลาบอก แสดงว่าอีหยา เห็นคลิปสาวปลามื้อนั้นจ้ะ สาวปลาบอกว่าอยากกินก้อยกับบักลิ้นไหมนะจ๊ะนี่ อีหยาจัดให้เลยจ้ะวันนี้ อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปซึ่งคุณสุขคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้พบช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ก้อยเหนียวๆจ้ะพี่น้องพร้อมกับต้มแซ่บนะ ก้อยขมๆต้มแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝีมืออีหยาแมวเด้อนี่จ้ะ ป๊าดนี่ ต้มนี่ตั้งแต่เอ็นจ้ะ ฝีมือเชฟอียาแมว จากนางรองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ เบิ่งพี่น้อง สาวปลาบอก แสดงว่าอีหยา เห็นคลิปสาวปลามื้อนั้นจ้ะ สาวปลาบอกว่าอยากกินก้อยกับบักลิ้นไหมนะจ๊ะนี่ อีหยาจัดให้เลยจ้ะวันนี้ พี่น้องมาจ้ะมาแซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะนี่ อืม ข้าวแมวของมัน พี่น้องมึงก่อน อุ้ย แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม อ้าพี่น้อง แซ่บเลย ก้อยเหนียวๆขมๆจ้ะ พี่น้อง อืม แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีหลี ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่กินดิบนะจ๊ะ อืม ของแซ่บดีมันคนมักเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าดต้มแหมมีตั้งแต่เอ็น เออ ดึงดังดึงดังเลยพี่น้อง อืม มีหยังเกาะครับ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อืม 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 ต้มนี่แล้วแซ่บค่ะพี่น้อง อืม สดน้ำรองคอค่ะ มีแต่คำใหญ่ๆอืม อืม โอ้ เผ็ดบักหูหลูบเลยจ้ะ อืม เอ้า ลืมบักแพรว ผักแพรวกับเผ็ดคือกันเลยพี่น้อง เก็บกินข้าวต้นเลย อืม เผ็ด อืม ปลาพี่น้อง ก้อยนี่ส้มอย่าง เผ็ดน้ำหมักอันนี้ หมักลิ้นฟ้าหมักลิ้นใหม่ จริงๆก้อยก็บ่ได้เผ็ดเด้พี่น้อง แต่มันเผ็ดน้ำหมักลิ้นใหม่อะ อื้อหือก้อยแซ่บๆเห็นบ่ล่ะ มื้อนั้นถ่ายคลิปอะ เอาอีหยาแสดงว่าอีหยาเห็นคลิป อยากกินเลยเห็นบ่ว่าพี่น้องอะ เทื่อหน้าถ้าเราอยากกินหยัง เราต้องเว้าออกสื่อ งานจั่งสิซื้อมาให้กิน อืม อืมเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เมนูนี้ก็แซ่บพออยากมากินย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะเด้อจ้า กราบสวัสดีจ้า